สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สอง เดือน เจ็ด หกเจ็ด เราพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือ Honda Super โฟร์ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ปี สองพันหก นะครับ คันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ถ้าประมาณสัก ปี สองพันสี่ ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ หัวฉีดเป็นเทคโนโลยีของ Honda นะครับ พี จี เอ็ม เอส ไอ นะครับ ก็คันนี้เป็นหัวฉีดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเอกสาร Invoice สรรพสามิต รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ สำหรับใครที่หา เขาเรียกว่าหา ตัวแรงนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ที่เป็นตำนานแล้วก็ได้นะครับ กับ Honda Super โฟร์ นะครับ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถ้าให้เรียกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็คือมันเป็น ตัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล Honda ซี บี แล้วนะ นะครับ ในตระกูล Honda ซี บี เนี่ยมันมีมา หลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะครับ ตั้งแต่เลิกเริ่มลายผลิตนะครับ ที่ใช้ขึ้นต้นว่า ซี บี นะครับ ทีเนี้ย ซี บี ตัวที่ใหญ่ที่สุดของ Honda เนี่ยก็จะเป็น ตัว หนึ่งพันสามร้อย นะครับ สมัยก่อนก็ก่อนที่ หนึ่งพันสามร้อย จะเกิดมันจะมี ซี บี หนึ่งพัน นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Big One นะ แต่พอ หนึ่งพันสามร้อย เกิดนะครับ มันก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ของตระกูล ซี บี นะครับ หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Best of ซี บี หรือ King of ซี บี นะ ถ้าเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับ มันก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เราก็ปัจจุบันยังไม่หยุดการผลิตนะ ปัจจุบันก็ยังมีผลิตอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็น Big Wing นำเข้ามาจะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ ราคาเริ่มต้น มือหนึ่งป้ายแดงก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาท นะครับ ถ้าเป็นตัวโบริออก็ หกแสนป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี่แหละ นะครับ อันนี้เป็นปี สองพันหก หน้าตาปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันหก ก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขาใส่เทคโนโลยีเข้าไปใหม่ นะครับ มีลูกเล่นอะไรเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโฉมปี สองพันหก นะครับ นานๆที่ร้านจะได้มาทีนะ ตัวหัวฉีดตั้งแต่ขายรถมา ผมคิดว่าน่าน่าจะผ่านมือผมประมาณแค่สามคันนะ นะครับ ปกติเราอาจจะ ไม่ค่อยเน้นด้วย แล้วก็หายากด้วย แล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ ตัวหัวฉีดนะ ปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยเห็นมีใครขายในตลาดนะ นะครับ มีแต่ทะเบียนแท้นะครับ สองแสนกว่าบาท สามแสนนะครับ หรือถ้าปีใหม่ๆก็สี่แสนกว่าบาท นะครับ คันนี้เป็นหัวฉีดแล้วราคาไม่แพงนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ก็ มันจะต่างกับตัวคาบูนะ ถ้าเป็นคาบูที่เราเคยขายไปมันจะเป็น ล้อเนี่ยเป็นแม็กสามก้านนะครับ ถ้าเป็นหัวฉีดแล้วเนี่ยมันจะเป็นห้าก้าน ถ้าเป็นตัวใหม่ก้านมันก็ถี่กว่านี้อีกนะครับ ก็ตามตามปีตามรุ่นนะ อันนี้เป็นห้าก้านนะครับ เป็นตัวที่ หลังจากคาบูเลิกผลิตนะครับ ก็จะเป็นหัวฉีดตัวนี้นะครับ มาดูสภาพรถโดยรอบกันครับ ยางเนี่ยใส่เป็นยาง ยางแพงมานะ ก็คือเป็น ออกแนวกึ่ง slick นะครับ นะหน้าหลังดอกเต็ม ยางเป็นของยี่ห้อเดี๋ยวก่อนนะ ผม ลืมละ นะครับ ตึ๊ดตึ๊ด นี่ให้ดูดอกก่อนนะครับ นะ มันจะคล้ายๆพวก ตระกูลสายฟ้าแหละนะครับ พวก Pirelli Diablo Rosso ทู Rosso ทรี นะ เป็นตระกูลเดียวกัน แต่อันนี้จะเป็นของ Continental ใช่ เป็นของ Continental นะครับ นะ ยางสภาพดี ไม่มีเปื่อยแตกร้าวนี่ ดูนะนะครับ มันจะ ล้อแล้วมันจะเหนียว ล้อแล้วมันจะ ค่อนข้างหนืดนะครับ ตระกูลเดียวกับพวก Pirelli Rosso ทู Rosso สาม นะครับ อ่ะยางสภาพดีหลัง เอ่อ หน้า ร้อยยี่สิบ หลังน่าจะ ร้อยเก้า ผมดูก่อน ร้อยเก้าหรือสองร้อยนี่แหละ ดูสเปค นะครับ น่าจะร้อยเก้าสิบนะครับ Continental นะครับยางสภาพ ดีมากอ่ะ ตัดปัญหาเรื่องยางทิ้งไว้ก่อน นะครับ ต่อมา ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น ไฟหน้าโคมเพชรนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลัง เบิกใหม่นะครับ ผมเป็นคนเบิกให้เอง เพราะว่าสภาพตอนที่ได้มา ย่ำแย่นะครับ ถอดทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนของใหม่ให้ นะครับ อ่ะ ไมล์เดิมนะครับ กระจกอยู่ครบ อ่า ปั๊มเบรก ตัวปั๊มเบรกบน ปั๊มเบรกคลัตช์ เปลี่ยนใหม่นะครับ สายเบรกเป็นสายถักทั้งสอง สองเส้นนะ เพราะว่าเป็น twin disc ซ้ายขวา เบรกก็เป็น Nissin เหมือนเดิมนะครับ คู่บุญ Honda นะ โช้คตอนซื้อมารั่ว เปลี่ยนให้แล้วนะครับ คันนี้รายการ service ทั้งหมดน่าจะประมาณ สองหมื่น นะ ซื้อรถมากว่าจะเห็นมาขายได้เนี่ย จ่ายค่า service ไป สองหมื่น นะครับ คันนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้สมบูรณ์ นะครับ ไม่ต้องลูกค้าเอาไปขี่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ มาต่อมาก็จะมีไล่มาดูเรื่อยๆนะ ก็จะมีกาดหม้อน้ำนะครับ อ่ะอันนี้คือมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ แล้วก็พวกท่อน้ำเนี่ย เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ เป็นสีฟ้า ทั้งเส้นทั้งหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนนะ เนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนยกชุดนะ นะครับ ท่อน้ำแต่ง แล้วก็หัวเทียนแต่งเป็นของ เอ็น จี เค นะครับ ปลั๊กหัวเทียนเป็น เอ็น จี เค ทั้งสี่อันนะ ครับ ตัว ท่อนะครับ อ่ะ ของแต่งอีกที่ค่อนข้างจะเตะตานะครับ คันนี้เป็น full ไทเทเนียม ทั้งเส้นปลายเป็นคาร์บอนนะครับ สำนักของญี่ปุ่นนะครับ เป็นท่อแท้ของญี่ปุ่นทั้งเส้นนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ด้วยนะครับ ง่ายต่อการ service นะครับ ตั้งยากไหม ประมาณนึงนะครับ แต่ถ้ารู้หลักก็ดึงขึ้นก็แป๊บเดียวนะครับ รถมันหนักนะ ซี บี พันสาม นะครับ แบรนด์นี้เราน่าจะเห็นบ่อยๆนะครับ เป็นมังกรนะ เป็นคาร์บอนนะครับ แท้ๆนะ แล้วก็เป็น full ไทเทเนียมทั้งเส้นนะครับ ถัดมา สภาพชุดสี อันเนี้ยเป็นสีเดิมจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่เคยทำนะ เพราะว่าสังเกตโลโก้นี่ โปรเจกต์ Big One ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ตั้งแต่ที่ ซี บี พัน เริ่มผลิตนะครับ เขาจะเรียกว่า Big One จนปัจจุบันมาเปลี่ยนเป็น ซี บี พันสาม นะครับ แล้วคราวนี้เป็นกุญแจชิปนะครับ Security System นะครับ มันจะ เอช ไอ เอส เอส กระพริบกระพริบนะครับ เป็นกุญแจชิปนะ ข้างบนที่ผมเห็นก็จะมีของแต่งเนี่ย ประกับ เอช อาร์ ซี นะครับ ตุ๊กตานะ เรือนไมล์ใช้งานได้ปกติ กุญแจมีให้สองดอก นะครับ ปั๊มกระปุกนี้ก็เป็นของแต่งนะ ทั้งคู่ คลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ ประกับเดิมปลอกแฮนด์เดิมนะครับ เครื่อง ไม่ใช่คาบูแล้วนะครับ เป็นหัวฉีด อ่ะ หัวฉีดมันดีกว่าคาบูยังไง มันต้องดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแพงกว่า นะครับ คือหนึ่งหัวฉีดเนี่ย เราปกติรถปัญหาพวก ซี บี พันสาม หรือเป็น ซี บี สี่ร้อย ที่เป็นคาบูเนี่ย ถ้าเราจอดแช่ทิ้งไว้นานเป็นอาทิตย์ไม่ได้ขี่เนี่ย แล้วกลับมาสตาร์ทเนี่ย มันจะสตาร์ทยากนะครับ ก็คือพอเปลี่ยนเป็นหัวฉีดเนี่ย มันก็หมดปัญหาไปเลย เพราะว่า พอสตาร์ท ปุ๊บ พอเปิด off run ปุ๊บ มันก็ฉีดเลยนะครับ จอดทิ้งไว้ไม่ต้องไม่ต้องคอยมาลุ้นว่าจะติดไม่ติดนะครับ หัวฉีดติดอยู่แล้วนะ แล้วก็หนึ่งมันประหยัดน้ำมัน มากกว่านะครับ จากจากการที่ลอง test เป็นการส่วนตัวเนี่ย หัวฉีดมันจะนุ่มกว่านะ เวลาขี่เวลาเงี้ย แต่ว่าคาบูอ่ะมันจะดูดิบๆเถื่อนๆหน่อยนะครับ หัวฉีดมันจะ smooth กว่า ความแรง ผมว่าแรงคนละแบบนะ หัวฉีดใครว่าไม่แรง ใครบอกว่าคาบูแรงกว่าหัวฉีด ผมว่า ไม่หนีกันนะ หัวฉีดก็แรงแรงจัดเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ เราไล่ดูนะครับ กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า service อะไรให้บ้างนะ ถังได้มาเป็นสนิมนะครับ ส่งร้านมืออาชีพ ล้างใหม่แล้วก็เคลือบถังข้างในให้ด้วยนะครับ ค่าล้างค่าเคลือบเนี่ย สองพัน กว่าบาทนะทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีสนิมหายจากสนิมไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ส่งร้านที่เขารับจ้างล้างถังเคลือบถังโดยเฉพาะนะ อันนี้ผมล้างให้แล้ว แล้วก็มีอ่ะท่อเป็น full ไทเทเนียมนะ แล้วก็อ่าพวกชุดเบรกชุดเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์โยงนะครับ เป็นของ K Factory เดี๋ยวเราให้ดูนะ เป็นสำนักแต่งที่ญี่ปุ่นนะครับ กรองอากาศอยู่ในนี้เปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ เบาะเดิมไม่ไม่มีขาดนั่งสบายนะครับ อ่าที่จับกันตกอยู่ครบ โช้คโชว่าแท้นะครับ โชว่าแท้เป็นยังไง มันเนี่ยโชว่าแท้เนี่ยมันจะปรับระดับได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะปรับสูงต่ำได้ ปกติมันจะเป็นตัวเขี้ยวเป็นเครื่องมือ ไว้สามารถโยกปรับได้ อันเนี้ยถุงเครื่องมืออยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวปรับเนี่ยก็อยู่ครบ อยู่ใต้เบาะให้ไปด้วยหมดเลยนะครับ ปกติเปิดเบาะมาเราจะไม่ค่อยเจอถุงเครื่องมือนะ อันนี้ถุงเครื่องมือ original จากญี่ปุ่น อยู่ใต้เบาะทุกอย่างประจงประแจอะไรที่ญี่ปุ่นให้มามีหมดนะครับท้ายนะครับ ถ้าเป็นพันสามตัวหัวฉีดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะคล้ายๆท้ายพวกเทคนะครับ จะเป็นแบบแหลมๆกระดกกระดกนะ อันนี้จะเป็นของแต่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นท้ายเดิมมันจะยาวๆหน่อย อันนี้มีไฟเป็นเม็ดๆๆกลางคืนด้วยนะครับ สว่างนะ ถัดมาฝั่งนี้นะครับ โช้คก็โชว่านะครับ ของแท้นะ ปรับได้สี่ระดับ ส่วนใหญ่เราจะเจอคนถอด เขาเรียกว่าตอนตอนของอ่ะ ถอดโช้คไปขายแล้วใส่โช้คก๊อป ซึ่งซึ่งมันทำให้สมรรถภาพรถมันด้อยลงนะครับ แล้วก็เวลาเราหาซื้อเนี่ยแม่งก็โคตรแพงเลยไอ้คู่เนี่ยนะครับ เป็นหมื่นนะ ฝั่งนี้ก็นะครับ พวกท่อน้ำเปลี่ยนใหม่ยกเส้นยกทั้งชุดนะครับ ที่เป็นสีฟ้านะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์โยงนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกไอตัวบังสเตอร์นะครับ เป็นของ K Factory นะครับ สายเบรกเนี่ยเป็นสายถักทั้งหมดนะครับสภาพถังอาจจะมีร่องรอยตำหนิตามอายุบ้างนะครับ ก็จะมีลักยิ้มตรงนี้นิดหน่อยนะ นอกนั้นก็จะมีเนี่ยพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นชุดสีเดิม ต่อมาก็ ไม่มีอะไรนะครับ คันนี้เอ่อของเหลว เราไล่ให้ทั้งระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย น้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งน้ำมันเบรก เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ นะครับ น้ำหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบเอ่อน้ำมันเครื่อง ถ่ายทิ้งนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ กรอง ใช้กรองแพงแล้วนะ เค เอ็น เอ็น นะ เนี่ย อันนี้ผมเป็นคนเบิกเองนะครับ ลูกใหม่ นี่ นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะ กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องถ่ายหมดแล้วนะครับ อ่า ระบบน้ำถ่ายหมดแล้ว แล้วก็ตอนได้มาเนี่ย ปั๊มติ๊กเสีย เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ ลูกลอยถังเสีย เปลี่ยนแล้ว กรองอากาศ ไม่มีใส่แล้วนะครับ รายการ service คันนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าใครซื้อไปเดี๋ยวผมเอาบิลให้ดูนะครับ ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ เบิกใหม่ตรงรุ่นนะครับ มีอะไรอีก ไฟเลี้ยวหน้าหลังอ่ะ นี่ครับ นี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ ของใหม่ สี่ดวง นะครับ พวกน็อตอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ อย่างตอนมาน็อตเป็นสนิมเป็นเป็นน็อตเหล็กนี่ผมใส่เป็นน็อตสแตนเลสให้หมด นะครับ ก็มีเก็บรายละเอียด เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมขี่เองด้วยนะครับ คันนี้ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องครับ ก็ก่อนจะฟังเสียงเครื่องสรุปตำหนิก่อนนะ ตำหนิเนี่ยอาจจะเป็นร่องรอยการ ใช้งานภายนอกแล้วกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถปี สองพันหก นะ ปัจจุบันก็ เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ ก็เกือบ ยี่ เกือบสิบ เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยบ้าง นิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมสภาพสวยนะครับ สภาพรถสีอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะครับ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู หน้าไมล์กันนะครับ คันนี้เอ่อรถปี สองพันหก ใช่ไหม สองพันหก สองพันหก สิบสี่ สิบสี่ สิบแปด ปีนะ รถ สิบแปด ปีไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกเก้าเก้าสี่สอง นะวันนี้นะ ทุกอย่างขึ้นหมด อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบ นะครับ ไมล์กวาดหมดนะ top speed สองร้อยหกสิบ นะครับ รอบอยู่ที่ หมื่น หมื่นหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องครับ กดปุ๊บมันต้องได้ยินเสียงหัว เสียงปั๊มติ๊กนะ เสียงหัวฉีดนะครับ เครื่องมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะ หัวฉีดมันก็จะแบบ คันนี้ล้างหัวฉีดให้แล้วด้วยนะครับ ให้ดูพวกระบบไฟก่อนนะ ระบบไฟ เอ่อ ไฟฉุกเฉิน อ่ะ นะครับ ไฟฉุกเฉิน นะครับ แต่ดัง ไฟสูงนะครับ ขึ้นหมด โอเค นะครับ มันมีตัวท็อปไฟด้วย เวลาวิ่งกลางคืนแล้วรถตัดหน้าอะไรเงี้ยครับ แต่ดังนะ ไฟเลี้ยวอ่ะ หน้านะครับ ไฟออกหมดทุกจุดนะครับ ไม่มีอันไหนใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้หมด นะครับ ตัวท่อไทเทเนียมนะครับ ค่อนข้างนุ่ม เสียง ไม่ค่อยดังนะครับ เสียงแบบนุ่มเลยแหละ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ดู ครับ เสียงแบบนุ่มๆเลย บิดค่อนข้างติดมือนะ ดูมือผมนะ นะครับ เกจน้ำมันเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เวลา มีให้นะครับ ห้าโมงสามสิบห้านะ ตรงหมด ตั้งให้หมดแล้วนะครับ อันนี้ใช้ได้หมดนะครับ หัวฉีด อ่า น้ำมันเครื่องความร้อนนะครับ ขึ้นหมดนะ คือข้อดีของหัวฉีดอะ สตาร์ทเมื่อไหร่ก็ติดนะครับ จอดนานยังไงก็ติด เพราะว่ามันฉีดพร้อมกันไม่ต้องลุ้นเหมือนพวกคาบูน้ำมันแห้งอะไรเงี้ยนะครับ มา ก็รายละเอียดคร่าวๆคันนี้นะครับ คันนี้ผม service เกือบ สองหมื่น อย่างที่บอกอะ ไล่ทั้งระบบนะครับ เพราะว่าตอนเอามาเนี่ยเหมือนรถจอด รถเราไม่รู้ว่ารถจอดนานแค่ไหน เราก็ต้องไล่หมดนะครับ แม้ในถังเนี่ยมองเข้าไปเห็นมีสนิมก็ส่งล้าง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับ เพราะตอนมาเปิดถังดูเอ๊ะมีสนิม ในระยะยาวเนี่ยมันจะมีปัญหากับหัวฉีด นะครับ เราก็เลยแบบ ส่งร้านแล้วก็ต้องส่งแบบ เขาเรียกอะไรร้านที่เป็นแบบพวกร้านมืออาชีพอะ เพราะไม่งั้น เนี่ย เห็นไหมขาวหมดเลย นะครับ เนี่ยเพราะตอนเปิดไปตอนแรกมันมีสนิมข้างในนะครับ ถ้ามีสนิมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหากับหัวฉีด เราก็เลยแบบ คือจะให้แบบล้างแบบเอาแค่เขย่าเขาเรียกอะไร เขย่า เขย่าเขย่า วิกซอแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ มันไม่ได้ไง นะครับ มันก็เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมล็อกถังก่อน คือเขย่าให้ตายไง ถ้าคนไม่เคยล้างเนี่ย มันก็ไม่ออกนะ เราก็ดูแล้วถอดไปให้ร้านที่เขารับล้างเลยนะครับ แล้วก็ล้างเสร็จเนี่ย ถ้าที่ดีมันควรต้องเคลือบเหมือนเหมือนถังเนี่ย มันต้องเคลือบภายในเพื่อกันสนิมกลับมาอีกรอบนะครับ คันนี้ก็คือทำทั้งระบบ แล้วก็พอล้างถังเสร็จใช่ไหมอ่าน้ำมันเครื่องถ่ายทิ้งเปลี่ยนใหม่หมด น้ำมันน้ำเปลี่ยนใหม่หมดเอ่อกรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ในถังตอนมากลับมาเนี่ยปั๊มติ๊กเสียอีกเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ตรงรุ่น ซี บี พันสาม แล้วก็มีอะไรวะ ลูกลอยนะครับ ตอนแรกเกจน้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนจนแก้ไขใช้ได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ แล้วมีอะไรซีลโช้คใหม่นะครับ แผ่นชาร์จเช็คเรียบร้อยทำงานปกตินะครับ อันนี้คือ service ให้ทั้งระบบเลย ก็เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็คันนี้ ซี บี พันสาม นะครับ ปี สองพันหก เอกสาร Invoice สรรพสามิตนะครับ ราคาอยู่ที่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ เครื่องเดิมมีปัญหา นี่ เครื่องเดิมอยู่นี่นะลืมไปละ นี่ นี่คือเครื่องเดิมของมันนะครับ อ่ะกองอยู่ที่ผม พวกอะไร เนี่ย ชุดชุดเกียร์ที่มีปัญหาอยู่นี่นะครับ คันนี้ยกลูกใหม่นะครับ สดๆ จากญี่ปุ่นนะ service ให้โคตรเยอะนะครับ คันนี้กับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ Honda ซี บี พันสาม ปี สองพันหก นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ รถใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายอยู่ ห้าแสน กว่าบาทนะ อันนี้สรรพสามิต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นรุ่นนี้ทะเบียนแท้น่าจะอยู่ สองแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้แสนหนึ่งกับรายการ service โคตรเยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ ใครที่จะขี่รุ่นนี้เอ่อเอาตรงๆนะ ต้องคือผมอะสูงประมาณร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบผมยังเขย่งเลย แต่ผมขี่ได้นะ ก็คือแต่ว่าสุดประมาณมาเขย่งเขย่งอะแล้วรถแม่งหนักนะครับ รถแม่งโคตรหนักเลย ซี บี พันสามแม่งหนักมากนะ ใครจะขี่รุ่นเนี้ยผมว่าต้องตัวเล็กร้อยหกสิบห้าเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าถ้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยแม่งต้องไปโหลดให้มันเตี้ยกว่านี้โหลดโช้คให้มันลงกว่านี้อีก เพราะไม่งั้นท่านยืนท่านจะเขย่งแบบสุดเขย่งสุดปลายขานะ แต่ถ้าร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยขี่ได้ แต่ถ้าคนแบบคนชอบอ่ะ คนชอบคนชอบบ้าพลังเหมือนผมอ่ะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าคันนี้แม่งแรงแรงจัดๆนะ ขนาดร้อยสี่ตัวก็ร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยตัวจะปลิวแล้ว มันไปได้อีกอะนะครับ เพราะว่ามันคันนี้มันเป็น naked ใช่ไหมมันไม่มีบังลมอะไรอย่างเงี้ยแรงมากนะครับ ซี บี พันสามหัวฉีด อย่าไปไล่นะ ถ้าเจอเห็นแบบนี้ล้อใหญ่ๆนะ ข้างๆเขียนว่าพันสามนะ ปล่อยไปเถอะ แม่งแรงจริงนะครับ ก็คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ รายการ service โคตรเยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ